รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบลมบำรุงสมองเพิ่มความจำ ดีเทนพลัสบำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
ท่องเที่ยวไปมากมายในทุกที่ชีวิตที่มี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ กับมิ้นท์ณัฐวีรนุชกิติพร เช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมิ้นท์มาไกลจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่ตำบลท่าประดู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ารอบมิ้นท์นะคะ ก็เป็นสวนยางพารา และเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาแล้วก็วิธีการดูแลรักษาสวนยางพาราให้มีผลผลิตดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเกษตรกรในพื้นที่กันค่ะ
คุณได้ก้าวไปหันมาทางนี้นี่สิดีเน็ตเวิร์ก มีทุกอย่างให้คุณเลือกฝัน ขอเพียงสิ่งเดียวคือใจรักและมุ่งมั่น แล้วสักวัน ฝันของคุณต้องเป็นจริง
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับคุณพี่มาลีสัชนะพันธ์แล้วนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าเกษตรกรท่านนี้ปลูกยางพารามาถึง 10 ปีแล้ว แน่นอนว่าจะต้องมีความรู้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกยางพารายังไงให้ดี หรือว่าการประสบปัญหานะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่มาลี
สวัสดีค่ะ
ถามก่อนเลยว่าปลูกกี่ไร่คะตอนนี้
20 ไร่ค่ะ
20 ไร่ปลูกมานานหรือยังคะ
ค่ะ นานแล้วค่ะ ประมาณ 20 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ 20 กว่าปีไม่ใช่10 ปี20 กว่าปี
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่า20กว่าปีนี่คือปลูกเริ่มปลูกมาเองเลยหรือว่าปลูกมาจากคุณพ่อคุณแม่คะ
20 กว่าปี ปลูกเองเลยค่ะ
ปลูกเองเลย
ค่ะ
ทำไมเราถึงปลูกสวนยางพาราตอนนั้นณเวลานั้น
อืม
เราทำไมถึงปลูก
เห็นคนอื่นเขาปลูกกันนะคะ
ก็คืออยู่ที่นี่เขาก็ปลูกสวนยางอะเนาะ
ค่ะ
เห็นคนอื่นปลูกแล้วมีวิธีการปลูกไงตอนนั้นคะ
ตอนนั้น ก็ปลูกตาเขียวนะคะ
ค่ะ
ปลูกตาเขียว ซื้อที่เขาต่อตามาแล้วค่ะแล้วก็ปลูก
อ่า ตอนนั้นปลูกพื้นที่เท่านี้เลยหรือเปล่าคะ
10ไร่ค่ะตอนนั้น
ตอนนั้นปลูกแค่ 10ไร่ค่ะแล้วก็เริ่มปลูกในจำนวน10ไร่เริ่มต้นทำยังไงบ้างเล่าให้หนูฟังนิดนึง
ค่ะ <laughs> ก็ เริ่มจาก ทำสงเคราะห์ค่ะขอทุนสงเคราะห์ก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็ ซื้อตายางมาปลูก
ค่ะ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยเคมีนี่แหละค่ะ
ค่ะพอเราปลูกมาประมาณกี่ปีเราถึงกรีดยางได้ประมาณ
ประมาณสัก6 ปีค่ะ
6 ปีก็เริ่มกรีดตอนนั้นผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
6 ปี ค่ะ ก็ มันไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ
อืมไม่ดียังไงคะตอนนั้น
มันก็เปอร์เซ็นต์ก็น้อยแค่27 26%เดี๋ยวนี้ค่ะ
27 อ๋อ 26ถึง27%
ค่ะยัง
แล้วเรื่องโรคมีไหม
มีค่ะมีโรคตาไอหน้าดำแล้วก็ หน้ามันตายอะค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นเราทำยังไงพอเจอปัญหาแล้วเราคิดว่ายังไงบ้าง
ก็
ท้อไหมหรือยังไงคะ
ต้นไหนตายก็ตัดทิ้งไปเลยแบบนี้
อืมตัดทิ้งเลยเหรอคะ
ค่ะตัดทิ้งไปเลย
ในพื้นที่ 10ไร่นั้นใช่ไหมคะ
ค่ะพอเนี่ยมีพี่เขามาแนะนำไอสารปรับสภาพดินเนี้ยค่ะ ของ
ค่ะ ก็คือตอนนั้นเมื่อประมาณกี่ปีมาแล้วคะตอนนั้น
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 446นะคะใช้
อ๋อ ก็คือประมาณ10 กว่าปีมาแล้ว
ได้เจอกับ
ก็คือตอนนั้นเราปลูกเมื่อ20กว่าปีปลูกมาประมาณ 6ปีเราเริ่มกรีดแล้ว
ค่ะ ลูก
เจอปัญหา
ค่ะค่ะ
เจอโรคแล้วก็มีคนมาแนะนำวิธีการปลูก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเพื่อที่จะให้ผลผลิตเราดีขึ้น ตอนนั้นเราคิดว่ายังไงเราลองไปก่อนไหนๆก็ไม่ดีแล้วหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลองไปก่อนอย่างนั้นนะคะลองไปก่อน
ลองไปก่อน แล้วเราคิดไหมว่าลองแล้วจะดีไหม
แล้ว ก็ลองมาแบบนั้นตลอดแล้วก็มาเจอตัวนี้ก็ดีเลยใช้มา10
อ่า
กว่าปีแล้วค่ะ ตอนนี้
อืม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะมาถามว่าพอกลับมาใช้สารปรับสภาพดินแล้วลักษณะของต้นยางจะเป็นลักษณะยังไงเดี๋ยวพักกันก่อนค่ะ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบลมบำรุงสมองเพิ่มความจำ ดีเทนพลัสบำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
ไปสู่ฝัน หากในวันนั้นคุณยังทำไม่ได้
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบลมบำรุงสมองเพิ่มความจำ ดีเทนพลัสบำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา
คุณฝันว่าอยาก
หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ
เงินทอง
โดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด
ตายไม่ต้องวุ่นวาย
ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
หากคุณฝันว่าอยากมีรถยนต์ ขับบนถนนคนมองว่าดูดี อยากจะท่องเที่ยวไปมากมายในทุกที่ชีวิตที่มีเสรีอย่าบอกใครคุณจะ
ค่ะหลังจากที่เมื่อเบรกที่แล้วคุณพี่มาลีบอกว่าได้ประสบปัญหาไปใช้อย่างอื่นแล้วก็กลับมาใช้สารปรับสภาพดินเหมือนเดิมแล้วก็ผลผลิตก็ดีขึ้นมีการใช้แล้วก็ดีขึ้นยังไงคะเอาเรื่องของดีก่อนดียังไง
ค่ะ ดีก็ยางจะออก มีน้ำยางเพิ่มขึ้น
ค่ะ
จากที่เหลืออยู่30กิโลเป็น 50กิโลค่ะ
อืม ค่ะ
ออกมาเยอะ <laughs> เปลือกก็นิ่ม
อ๋อก็คือเยอะ อืมแล้วเปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นไหม
เปอร์เซ็นต์ก็ดีค่ะจาก31 30 31นี่ขึ้นมา38เลยค่ะ
โอ้38คือค่ามาตรฐานปกติแล้วถ้าดีนี่มันประมาณเท่าไหร่
38เลย ถ้าดีนี่ ก็ 40% นะคะแต่นี่ก็38ก็ดีแล้วค่ะ
40 ก็เกือบแล้ว
ค่ะดีแล้ว
อ๋อก็คือดีแล้วก็พอใจ
ดีแล้ว ค่ะพอใจแล้ว 38%
แล้วเรื่องรายได้เป็นยังไงบ้างคะ
รายได้เพิ่มขึ้นเยอะเลย
เพิ่มขึ้นเยอะเลยเหรอคะ
ค่ะจากที่ว่าได้วันละพันนี่ก็1,500
ต่อวัน
ค่ะ
แล้วเรากรีดทุกวันไหมคะตอนนี้
1,500 ตอนนี้ก็3วัน
ปัจจุบัน
กรีด 3วันเว้นวันหนึ่งอะค่ะ
กรีด อ๋อแต่ว่ารายได้เนี่ยแน่นอนวันละ1,500 บาท
จ้ะ
ค่ะถามถึงวิธีการใช้บ้างเรามีการใช้ยังไงคะ
ก็ไอ สารปรับสภาพนี่1กล่องนะคะ
อืม
น้ำ200ลิตรแล้วก็เอาไปราดลำต้นนะคะ
ค่ะ ราดปกติแล้วที่เขาแนะนำนี่ไม่ใช่ราดใช่ไหมคะคือฉีดทำไมเราถึงราด
ราดต่อ ค่ะ เรารู้สึกมันจะสะดวกกว่าค่ะ
อา แล้วมันเปลืองไหมอะคะถ้าเราราด
สะดวกกว่า ไม่เปลืองค่ะ
อืม
แค่1ลิตรต่อ1ต้น200ลิตรเราก็ได้200ต้นแล้วค่ะ
อ๋อก็คือว่าไม่เปลือง
ไม่เปลือง
แล้วระยะเวลาในการราดอะคะราดยังไงเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนหรือยังไงคะ
ก็ บางทีก็3 เดือนครั้งหนึ่งบางทีก็6
3 เดือนครั้ง
เดือนครั้งนึงค่ะ
แล้วนอกจากการล่า3 เดือนครั้ง6 เดือนครั้งเรามีการดูแลอย่างอื่นอีกไหมคะ
ไม่เลยค่ะ ไม่เลย
ไม่เลยก็คือปล่อย
ไม่ ปล่อยเลยค่ะราดเสร็จแล้วก็รอจนถึง3
รอ
เดือนหรือ6 เดือนเนี่ยค่ะ
ก็ให้ราดอีกทีหนึ่ง
ราดอีกทีหนึ่ง
แล้ว ปีหนึ่งเนี่ยเราราดประมาณกี่ครั้ง
2 ครั้งค่ะ
2 ครั้งต่อปีคือผลผลิตเราดี
2 ครั้ง ค่ะ
เราคิดจะเปลี่ยนไปใช้แบบเดิมไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ
ถ้ามีคนมาแนะนำไปไหม
<laughs> ไม่แล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาละเราคิดว่าดีแล้วใช่ไหมคะตรงนี้
ค่ะของเราดีอยู่แล้ว
แล้วไม่มีการแนะนำด้วยใช่ไหม
ค่ะแนะนำให้เพื่อนบ้านเนี่ยค่ะใกล้
อ่า คือเขาเป็นมีปัญหาหรือแล้วเขามาถามเราหรือว่าเราไปเจอแล้วเราแนะนำอะคะ
เขา ค่ะคุยกันทุกวันเลยค่ะ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับสวนยางเนี่ยก็เลยเขาจะโค่นบอกว่าอย่าโค่นเลยเอาสารตัวนี้ไปลอง
ลอง อ่า เขาก็ลอง
เขา ก็ลองตอนนี้ยังไม่โค่นเลยค่ะ
ยังไม่โค่นแล้วดีไหมคะ
<laughs> ยังไม่โค่นดีค่ะ
อ่าค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่เกษตรกรท่านนั้นแต่ว่าตอนนี้ให้คุณพี่มาลีฝากถึงเกษตรกรทางบ้านบ้างว่าถ้าเกิดประสบปัญหาอย่างเงี้ยต้องทำยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช้สารปรับสภาพดิน บานเย็นนะคะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังเปลือกนิ่มกรีดง่าย ปริมาณยางเพิ่มขึ้น ที่สำคัญหน้ายางที่ตายแล้วก็เปลือกไม่ขึ้นนี่ จะขึ้นเร็วมากค่ะ ใช้แค่ อาทิตย์หนึ่งก็รู้แล้วค่ะเปลือกจะนิ่มยางก็จะออก ดิฉันไม่ผิดหวังเลยค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่มาลีมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปคุยกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะคะที่ประสบปัญหาและคุณพี่มาลีเนี่ยก็แนะนำวิธีการบำรุงรักษานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเจอปัญหาอะไรแล้วก็เขามีวิธีรับกับปัญหานี้ยังไงค่ะ
หากคุณฝันว่าอยากจะมีบ้าน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินก็อยู่ในสวนยางที่คุณพี่มาลีบอกเมื่อกี้ว่าเกษตรกรท่านหนึ่งได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคหน้ายางตายนึ่งนะคะรุนแรงถึงขั้นที่จะโค่นต้นยางทิ้งเลยจนคุณพี่มาลีเนี่ยมาให้คำแนะนำวิธีการดูแลรักษานะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของสวนกันเลยดีกว่าค่ะก็คือคุณพี่สมพร
ค่ะ
หอมดี
หอมดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่สมพร ทำการปลูกสวนยางเนี่ยมานานหรือยังคะ
30 ปีแล้วค่ะ
30 ปีแล้วก็ยังมาเจอปัญหาโรคหน้ายางตายนึ่งอีก
ค่ะ จ้ะ
คือที่บอกว่าโรคหน้ายางตายนึ่งเนี่ยค่ะสภาพลำต้นมันเป็นยังไงคะ
พอไปกรีดไม่มีน้ำยางเลยค่ะ
ไม่มีน้ำยางเลย
ไม่มีเลยค่ะ
แล้ว ลักษณะลำต้นลักษณะเปลือกนี่คือเป็นยังไง
เปลือกมันจะ ไม่นิ่มเลยมันแข็ง
ไม่นิ่ม
ค่ะ
แข็งอันนี้คือเกิดมานานหรือยัง
ค่ะ เกิดมานานแล้ว
ประมาณกี่ปี
อะไร6 ปี
6 ปีก็คือว่าเจอปัญหาหนักเลยว่า
ค่ะ จ้ะ
กรีดก็ไม่ออก
กรีดก็ไม่ออกไม่มีน้ำยางเลย
ในตอนนั้นที่เราเจอปัญหาเรามีการดูแลรักษายังไงทำไมถึงเกิดปัญหานี้ขึ้นได้คะ
ไปซื้อ ปุ๋ยท้องตลาดมาใส่ทำไมนะแต่ว่าให้เรามีน้ำยางกลับมาใหม่นะ
ก็คือหาวิธี
หาวิธี
แล้วก็เลยไปซื้อปุ๋ย
เลยไปซื้อปุ๋ยมัน
ตอนนั้นมีคนแนะนำอะไรเราไหมคะ
มาลองดู ตอนนั้นยังไม่เจอ
ก็ทำ
ทำไปเรื่อยๆถึง มาเจอคุณมาลีนี่
ทำนานไหมตอนนั้นพอเราแบบเจอปัญหาเราก็ไปซื้อปุ๋ยตามท้องตลาดมาเรามาลองนานไหมคะ
งานลองเป็นปีอะ
ลองเป็นปีเลย
ค่ะโอ้ไม่ดีไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีถึงขั้นยังไง
ไม่ดีมันเหมือนเดิมอ่ะ
มันไม่ดีเลยคือน้ำยางก็ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ดี ไม่น้ำยางก็ไม่ได้เท่าเดิม
ไม่ได้สักต้นเลยหรือยังไงคะ
ได้บางต้นก็ได้บางต้นก็ไม่ได้
ก็คือว่าได้บ้างแต่คือมันก็ไม่ดีคุณภาพไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่ดี ค่ะไม่ดีก็เลยแย่ลงโอ้จะทำอะไรนะโค่นจะโค่นแล้วจะโค่นแล้ว
จะโค่น จะโค่นเลยเพราะว่าเราคิดว่าเราจะปลูกใหม่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จะปลูกใหม่เพราะไม่มีน้ำยางแล้ว
ลักษณะที่เราจะปลูกอันนี้คือว่าเป็นลักษณะเดิมที่ตอนจะโค่นไหมคะ
ค่ะมันไม่มีเนื้อเลย
ไม่มีเนื้อเลย
ค่ะ
แต่ว่านี่คือถือว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
มันดีขึ้นแล้วดีขึ้นกว่าเดิม
ถึงสภาพมันจะแบบว่าไม่ได้ 100% แต่คือมันดีขึ้นจากที่จะโค่นตอนนี้เอาไว้ก่อน
ค่ะ ดี ค่ะ
ใช่ไหมคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เบรกกันก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะมาถามว่าขั้นตอนการปรับปรุงแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับโรคหน้ายางตายนึ่งจนถึงขั้นจะโค่นทิ้งเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวพักกันก่อนค่ะช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบลมบำรุงสมองเพิ่มความจำ ดีเทนพลัสบำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
ไปสู่ฝัน หากในวันนั้นคุณยังทำไม่ได้
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบลมบำรุงสมองเพิ่มความจำ ดีเทนพลัสบำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา
คุณฝันว่าอยาก
หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
หากคุณฝันว่าอยากมีรถยนต์ ขับบนถนนคนมองว่าดูดี อยากจะท่องเที่ยวไปมากมายในทุกที่ชีวิตที่มีเสรีอย่าบอกใคร
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือ 1ต้น ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสวนนี้แหละที่ก่อนหน้านี้เคยที่จะโค่นทิ้งแล้วเพราะว่าประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคหน้ายางตายนึ่งนะคะอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าเมื่อ6ปีที่แล้วเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไง
ที่6 ปี
ต้นนี้มีตัวอย่างไหมคะต้นนี้ มีไหมมีลักษณะเมื่อ6ปีที่แล้วไหมคล้ายๆกัน
นั่นแหละมี
อันก็คืออันนี้ใช่ไหมคะมันเป็นยังไงคะอันนี้
ค่ะ มันไม่มีเนื้อกรีดไม่กรีดก็ไม่ได้อะ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือประมาณว่าคล้ายๆกับเมื่อ6ปีที่แล้วค่ะก็คือว่ามันจะไม่มีเนื้อเลยใช่ไหมคะพอเรามากรีดแล้วน้ำยางมันออกไหม
ค่ะ ไม่ออก
ไม่ออกเลยเป็นทั้งหมดในสวนเลยไหมคะ
ไม่ออก มันเป็นบางต้นน่ะ
เป็นบางต้นแต่ว่าส่วนที่มันมีปัญหาเนี่ยก็คือลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือไม่มีเปลือกเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือกรีดไม่ได้เลยนั่นเองนะคะ
กรีดไม่ได้
เป็นยังไงบ้างแล้วเรามีวิธีการดูแลเพิ่มเติมยังไงหรือว่ามีคนมาแนะนำเราไหมอะไรยังไงคะ
มีคนมาแนะนำ
แนะนำยังไง
แนะนำว่าให้ใช้บานเย็นตัวนี้
แล้วเรารู้ไหมว่ามันคืออะไรอะคะ
ก็เห็นเขาใส่ถึงเอามาใส่ดู
อ๋อเห็นเขาทำ
ค่ะ
ก็ลองมั่ง
ลองมั่งเอา
พอมาลอง
ลองแล้วมันได้ผลนะ
ได้ผล
ค่ะ
ตอนนั้นเอามาลองวิธีการทำยังไง
ปุ๋ย1 ลิตรเอามาใส่อันนี้ลิตรหนึ่ง
เอามาใส่นี่คือเอาไปผสมน้ำ
ผสมน้ำ200 ลิตร
แล้วก็ฉีดหรือว่าราดน้ำเหมือนพี่มาลี
ราด ค่ะประมาณ 7 วันน้ำยางก็กลับเหมือนเดิม
อ๋อ จริงเหรอคะแล้วเป็นทั้งหมดเลยไหมคะทั้งสวนเลยไหม
จริงค่ะ มันเป็นบางต้นน่ะ เป็นบางต้นตายมั่งไม่ตายมั่ง
แล้วตอนนี้ก็คือว่าแสดงว่ายังมีปัญหาอยู่
ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้
ไม่มีแล้วอ๋อพอเรามีการเปลี่ยนวิธีมาใช้แบบนี้ก็คือไม่มีปัญหาแล้วก็คือมีน้ำยางละ
ค่ะ ไม่มี ไม่มีน้ำยางทุกต้นเลย
มีน้ำยางทุกต้นเลยอ๋อแล้วเป็นไงเราพอมีน้ำยางเสร็จ
ค่ะ
ผลผลิตของเราเป็นยังไงบ้างคะน้ำยางมีคุณภาพดีไหมแล้วก็ไปขายได้ราคาดีไหม
จาก29% อันนี้36 37แล้วเปอร์เซ็นต์
อ่าค่ะ
น้ำยางก็เพิ่มขึ้นเยอะ
เหรอคะ
จาก50 โลเป็น100 โลละ
แล้วคุณภาพเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นไหมคะ
เปอร์เซ็นต์จาก29เป็น36
หลังจากที่เราได้ปริมาณน้ำยางที่เพิ่มมากขึ้นจากการกรีดใช่ไหมคะแล้วลักษณะของลำต้นลักษณะของเปลือกเนี่ยมีความแตกต่างจากเมื่อ6ปีที่แล้วเยอะไหมคะ
ค่ะ เยอะค่ะ
ยังไงบ้างไหนชี้ให้ดูความแตกต่างซึ่งต้นนี้มันยังเห็นอยู่เมื่อ6ปีมันยังเห็นอยู่บ้าง
เมื่อตอนนี้โอ้โหปีที่แล้วมันเป็นแบบนี้
ก็คือเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะแต่ว่าก็คือเป็นแบบนี้ทั้งต้นเลย
จ้ะ
ใช่ไหมคะหรือยังไงก็เป็นทั้งต้นแต่ว่าตอนนี้มันก็คือไล่ดีขึ้นมาเรื่อย
ค่ะ ตอนนี้มันไล่มันจะเข้าหอกเนื้อเข้ามา
ๆแล้วลักษณะของการกรีดเนี่ยเปลือกมันแข็งเหมือนเดิมหรือว่านิ่มกว่า
เปลือกมันนิ่มเปลือกมันนิ่ม
นิ่มกว่า
นิ่มกว่าเดิม
แล้วลักษณะของน้ำยางเนี่ยก็คือคุณภาพดี
คุณภาพดี
ราคาตอนนี้ก็แน่นอนว่าพอใจไหมถามก่อน
พอใจค่ะ
พอใจยังไงบ้าง
พอใจที่ว่าปริมาณเนื้อกับหอกดีปริมาณน้ำยางกับเปอร์เซ็นต์ดี ได้เงินก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
พอใจเลยค่ะ
พอใจมากเลยใช่ไหม
พอใจมากค่ะ
เอาอย่างนี้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านบ้างว่าถ้าเกิดว่าเจอประสบปัญหาถึงขั้นแบบทำมา30
ค่ะ
ปีถึงขั้นว่าจะโค่นต้นยางทิ้งเลยต้องทำยังไงคะ
พี่น้องทางบ้านถ้าเจอปัญหาหน้ายางตายนึ่ง ลองใช้ บานเย็นตัวนี้หน้ายางจะดีขึ้นกรีดง่ายหน้ายางจะนิ่มกว่า
ค่ะ
ปริมาณน้ำยางก็เพิ่มขึ้น เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็บอกถึงปัญหาที่เคยประสบมาแล้วก็วิธีการแก้ปัญหานะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
หากคุณฝันว่าอยาก
คุณผู้ชมคะโรคหน้ายางตายนึ่งนะคะถือว่าเป็นปัญหาหลักของชาวสวนยางเลยซึ่งถ้าเกิดว่าชาวสวนมีการดูแลรักษาไม่ถูกต้องแน่นอนว่าจะต้องประสบปัญหานะคะไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นการตัดต้นทิ้งหรือว่าผลผลิตไม่ได้อย่างที่คิดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าชาวสวนยางมีการดูแลรักษาอย่างถูกขั้นตอนแล้วแน่นอนเหมือนกันว่าผลผลิตก็จะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนน้ำยางเองก็จะมีผลผลิตที่ให้เราเยอะนะคะแล้วแน่นอนว่าผลกำไรเนี่ยก็จะต้องเยอะตามขึ้นมาอย่างแน่นอนเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะข้อมูลความรู้ของเกษตรกรทั้งสองท่านก็น่าจะเป็นแนวทางที่เกษตรกรหลายท่านถ้าเกิดว่าประสบปัญหาก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะและตอนนี้เวลาของเราก็หมดแล้วค่ะขอขอบคุณสารปรับสภาพดินบานเย็นโกเลเจนดีและบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัดสำหรับวันนี้มิลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
หันมาทางนี้ที่ดีเน็ตเวิร์ค พร้อมพาคุณได้ก้าวไป
สารปรับสภาพดินเนี่ยไปปรับ pH ของดินนะจากที่ว่าใช้สารเคมีเยอะๆเนี่ย ก็ ทำให้ดินมันเป็นกรดเมื่อใช้สารปรับสภาพดินเนี่ย ทำให้ pH มันสูงขึ้นนะครับ ระบบรากก็งอกขึ้นมาใหม่ ดินร่วนซุยการระบายน้ำระบายอากาศก็ทำได้ดีขึ้น เมื่อ รากดีดูดอาหารได้ น้ำยางก็กลับมาใหม่นะครับเพราะนั้นก็ สารปรับสภาพดินก็ช่วยนะครับในเรื่องของ หน้ายางแห้งหน้ายางตายนึ่งได้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญ เปลือกจะนิ่มนะสาเหตุที่เปลือกนิ่มเพราะว่า เมื่อระบบรากทำงานดูดสารอาหารขึ้นไปดูดน้ำดูดอะไรขึ้นไปเนี่ย เปลือกมันก็ ทำให้นิ่มขึ้นนะครับ
ตรงไปอีกแบบนี้ หันมาทางนี้ที่
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น ใช้ได้กับพืชทุกชนิด เฉพาะ 50 ท่านแรก ฟรี 1 ซองเพื่อทดลอง โทร 091-863-9192 ถึง 3
เลือกฝัน ขอเพียงสิ่งเดียว คือใจรักและมุ่งมั่น และ